วันนี้มาเล่นเด็กอนเนี้ยเขาเรียกว่าเด็กอะไรนะอันเชนเด็กอันเชนใส่ใส่อีกหนึ่ง <c oughs> นี่แหละเหมือนเดิมไม่ต้องไม่ต้องทำตาม เล่นกี่รอบดิเล่นๆไปเดี๋ยวก็รู้ว่ากี่รอบเดี๋ยวดูเวลาถ้ามันนานก็จบตรงนั้นแหละ <c oughs> ถ้ามันนานเกินก็ก็ตัดจบเลยแบ็ควิงเหรอ เซตการ์ดเยอะขนาดนั้นนะ ไม่มั่นใจวะ่ะอาจจะแพ้ว่ะมันมีอะไร ทำลาย F ทำลายเอฟเฟกต์กาดป่ะเยอะเลยน ถ้าจะากับดักเมื่อกี้เราก็เลือกทำลายเล่นผิดพลาดเล่นผิดพลาด เกมแรกง่ายอยู่ <c oughs> ผิดพลาดตรงเดียวน่าจะเอากับดักมาหมอบแล้วก็ทำลายกับดักน่าจะได้สเปเชียลสมอนตัวฟีดไปเร็วอยู่เกมแรกเร็วอยู่นึกว,ว่าจะแพ้เลยเจอไอเด็กแบกวิงทีไรไม่เคยชนะเลย เกอร์ว่ะเดิมถิหล uh ังโอ้ชนะต่อเนื <h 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 <h> <h <h ่องหกสู้อย่างไรเฮ้ยอ๋อเป็นยูเนอร์ของไอ้ไซเบิร์ด ไรจริงๆเด็กนี้พอมีอยู่นะอาจจะไม่ครบแต่มีเล่นอยู่เอ้เา,เอาทำไมมีอีวิว เด็กวสุปยอะไรเนี่ยเป็นเด็กวสมไม่ซิงโครเจ็ดดาวหรอกมันมีอยู่นี่ไซเบอร์ตัวหนึ่งอะมังกรอะ ネギー。 คิดว่าคิดถูกไหมแยว่วขึ้นมือไม่สวยเลยการขึ้นมือไม่สวยจริงๆ The ราเดียนเดอะมาร์ติเดมชันไขจูไขจูตามมิดี ตีเลยเหรอ I I s <S ทำลายเหรอถ้าโอ้ถ้าทำลายนี้เลือกผิดตัวเลยนะเอฟเฟกมันคืออะไรอะ่ะ น่าจะเอาไอ้ตัวนั้นออกมาไหนๆมันก็จะทำลายเราแล้วเว้ย <ๆๆ S 2> เอาตัวนี้ดีกว่าก็ทำลายหรือเปล่าวะ me ทำถูกไหม so. s <S ทำลายใช่ไหม <c oughs> มันไปทำลายของตัวเองทำไมวะอ๋อมันมีเอฟเฟกเกมกลคนแย่งเล่นมิทูซาวอช มีเนเกตเลยวะพูดเป็นเล่นเฮ้ย <I> <Wait, S 2> เดี๋ยวนะมันมีเอฟเฟกลงสุสานด้วยไม่ใช่หรอวะ าอาจจะคิดผิดน่าจะทำลายมันไปเลยการหมดมือไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล <c oughs> ้วเพิ่มเลือดไปก่อน ถ้าคือถ้าโดนหมดสนามก็มีโอ,อกาสรดอดอะใหม่จะไปทำลายตัวเองไงดิมันเหลือตัวเองอยู่บนสานามใบเดียว <c oughs> <c oughs> ไม่ดีเลยการหมดมือแบบนี้หมดมือหมดสนามอบเอฟเฟกตัวนี้มาทำงานตอนจบไอ <c oughs> ไอ,ไอจบเทินมันจะเลือกการทำลายได้ แย่แย่แน่แน่มันใช้สกิลได้อีกแล้วอะอะไรอยู่นะอะไร เขาบบนเกม u โ o ภาคเนี games, PM, oh, mm ่ย hmm. ม so ันมันทำมันมีข้อเสียเรื่องที่มันมีสกิลอะไรพวกนี้เละมังกรเจ็ดดาวปะมันจะเป็นมังกรไซเบอร์อะเวลาตีมามันเด้งขึ้นมือได้โอ้โหน่าจะแพ้รอลนีอเมื่อกี้ผมทำพลาดเว้ไม่น่ารีบขึ้นในตัวนี้เลย น่าจะทำลายไอ้ตัวนี้ของเราอะแล้วก็ใช้2ตัวตีเอาจบไปแล้วทำอะไรของเราเ่ย <coughs> <coughs> I am <a> <coughs> right. I summon a monster. I activate my monster's effect. <coughs> ทำลายเราต่อไปเนี่ยเอ้าหายเราพลาดเองเว้ยถ้าเรามันควนจบได้ตั้งแต่ตออโนนแล้วคิดเยอะไปเว้ย นี่เกมสุดท้ายแล้ว <c oughs> ไม่ได้อยากทำให้คลิปมานานเท่าไหร่ยังคือแบบยังทำคลิปแรกๆอยู่แต่ตัดต่อก็ไม่ค่อยเป็นด้วยแล้วก็คลิปยาวไปเดี๋ยวคนแล้วตัดต่อมันไม่ค่อยดีแล้วก็พูดไม่ค่อยคล่องพูดยังไม่ค่อยโฟมันคนมันจะเบื่อก่อน อย่าบอกนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเป็นไอ้สีหนอเนี่ยเป็นเน็กแคสีหนอนี่หรอเฮ้ยไม่ใช่อยู่วะวรุ่นเคลียร์ไม้โอ้หเรียบร้อยของ see Cole hold out. ็แยแแลซมท่ายวอร์รี่เออร์ใช่ไหมเอ้าไม่มีวอร์ีเออร์ในสุสาน มอบอันตรายตัวมอบอยู่ อ <S <S โอ้โหอะไรเนี่ยน่าแค่ตีๆไปวะเนี่ยวะเราใส่มาสามใบไม่เกี่ยวเว้ย วันก่อนมั่ที่ผมเล่นผมใส่แค่สองใบแม่งก็ขึ้นสองใบไม่เกี่ยวกับมันใส่สามใบหรอกรอกูเล่นไปเนี่ยโอ้ oh. <R ado. S 1> เดือจะเชื่อ ซิงโคลหกดาวจางการต้าแบนิชมันทิ้งเลยดีกว่าว่ะ สุดท้ายแล้วเกมนี้แหละโอเวอร์เลยเกมไปแค่นี้แหละสามสามเกมก็น่าจะพอแล้วคลิปจะได้ไม่ยาวมากขอบคุณที่ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย